พระเยซูเจ้าเสด็จมาทรงยืนยันว่า ชีวิตของมนุษย์นั้นมาจากพระเจ้า และทุกอย่างที่มนุษย์สามารถทำได้นั้นก็มาจากการที่พระเจ้าทรงโปรดให้สามารถทำได้ เพราะว่าในความเป็นจริงแล้ว พระเจ้าเป็นต้นกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่าง และหลังจากที่สร้างมนุษย์มาพร้อมกับความสามารถมากมายที่พระองค์ประทานให้ ทุกสิ่งที่มนุษย์สามารถทำได้นั้นล้วนแต่เป็นพระพรจากพระองค์ เริ่มต้นจากพระพรของชีวิต แต่ละคน ได้รับพระพรแห่งชีวิต และการดำเนินชีวิตตลอดจนการกระทำต่างๆในชีวิตนั้น ก็ล้วนแต่เป็นพระพรของพระเจ้า และมีที่มาที่ไปนั้นก็คือ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงดลบันดาลให้สามารถทำได้ ในประเด็นนี้จึงเป็นเรื่องสำคัญมากที่ แต่ละคนมีความสำนึก เพราะว่าแต่ละอย่างที่ทำแล้ว ทำได้สำเร็จด้วยดีนั้น สิ่งแรกที่จะต้องคิดนั้นก็คือฉันทำได้ก็เพราะว่าพระเจ้าทรงช่วยฉันให้สามารถทำได้ แม้แต่ว่าบางทีดูเหมือนว่าเป็นความสามารถของเราเองที่คิดค้นและออกแรงพยายามทำ แต่ ท้ายที่สุดแล้วทุกสิ่งก็สามารถทำได้ ก็เพราะว่า พระเจ้าทรงประทานชีวิตให้แก่เรา ถ้ามองจากแง่นี้แล้วจะเห็นได้ว่า แต่ละอย่างที่เราสามารถทำได้นั้น ล้วนแต่เป็นพระพรของพระเจ้า และสิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้ในแต่ละอย่าง ก็คือการที่ขอบคุณพระเจ้า ฉะนั้น คำว่าขอบคุณพระเจ้านั้นจะต้องติดปากลูกของพระเจ้าโดยตลอด ไม่ว่าจะทำอะไรสำเร็จ ไม่ว่าจะทำอะไรได้ แต่ละอย่างนั้นก็ต้องบอกว่าขอบคุณพระเจ้าที่สามารถทำได้ และนี่คือสิ่งที่ อยู่ในริมฝีปากของบุคคลที่มีความเชื่อฉะนั้น เขามีความสำนึกอยู่ตลอดเวลาว่าเขาได้ทุกสิ่งทุกอย่างมาจากพระเจ้า ความสามารถและการกระทำของเขานั้นได้มาจากพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้ประทานชีวิตให้ และในการประทานชีวิตให้นั้น พระองค์ทรงให้ทุกสิ่งที่จำเป็นเพื่อการดำเนินชีวิตในแต่ละวันอย่างมีความสุขและมีความสำเร็จ พระเยซูเจ้าในพระวรสารของนบุญลูกาบทที่ 17 ข้อ 7 ถึงข้อ 10 พระองค์ทรงยืนยันชัดเจนว่า ท่านผู้ใดที่มีผู้รับใช้ออกไปไถนาหรือไปเลี้ยงแกะ เมื่อผู้รับใช้นั้นกลับจากทุ่งนา ผู้นั้นจะพูดกับผู้รับใช้หรือว่า เร็วเข้ามานั่งโต๊ะเถอะ แต่จะพูดไม่ใช่หรือว่า จงเตรียมอาหารมาให้ฉันเถิด จงคาดสะเอวคอยรับใช้ฉัน ขณะที่ฉันกำลังกินและดื่ม หลังจากนั้นแล้วจึงค่อยกินและดื่ม นายย่อมไม่ขอบใจผู้ที่ได้ปฏิบัติตามคำสั่งมิใช่หรือ ท่านทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน เมื่อท่านได้ทำตามคำสั่งทุกประการแล้ว จงพูดว่าฉันเป็นผู้รับใช้ที่ไร้ประโยชน์ เพราะฉันทำตามหน้าที่ที่ต้องทำเท่านั้น นี่คือสิ่งที่พระเยซูเจ้าทรงต้องการจะบอก เพราะว่าหลายๆ ครั้งเรามักจะลำเลิกบุญคุณพระเจ้า พอทำอะไรได้สำเร็จนั้น ก็ต้องลำเลิกบุญคุณ และบอกว่านี่เป็นความสามารถของเรา นี่คือความพยายามของเรา นี่คือผลงานของเรา และเราลืมไปว่าที่มาที่ไปของทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเป็นพระเจ้าเองที่ประทานให้ ฉะนั้นเวลาที่คนใช้กลับมาจากการทำงานแล้วนายไม่ต้องบอกว่า จะรับใช้ คนใช้ผู้นี้ให้เขานั่งแล้วนายก็จะคอยเสิร์ฟอาหารให้ แต่จะบอกกับคนรับใช้ว่าจัดอาหารให้เขาก่อน หลังจากนั้นค่อยเตรียมอาหารสำหรับตนเอง เพราะว่าคนรับใช้นั้นทำตามหน้าที่ เขาไม่ได้ทำอะไรยิ่งใหญ่ไปสำหรับเจ้านาย เจ้านายจ้างเขามาเพื่อทำการนี้ ฉะนั้นหลังจากที่ทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ถือว่าเป็นการทำหน้าที่ ไม่ได้เป็นอะไรมากไปกว่านั้น สำหรับเราก็เช่นเดียวกัน ในฐานะที่เราเป็น ผู้ที่พระเจ้าทรงสร้างมา เวลาที่เราทำอะไรแล้ว ก็ถือว่านี่คือสิ่งที่เราได้ทำ แต่ละอย่างที่เราได้ทำ ไม่ว่าจะเป็นความดี ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จอะไรนั้น ก็ถือว่าเป็นการทำสิ่งที่ควรจะทำ เพราะว่าพระเจ้าทรงสร้างมาเพื่อให้เราทำ และ เสริมให้เราสามารถทำได้ แต่ละอย่างจึงเป็นการอ้างอิงถึงที่มาที่ไป พระเจ้าเป็นต้นกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่าง และทุกอย่างที่สำเร็จไปนั้น สิ่งที่จะต้องทำนั้นก็คือขอบคุณพระเจ้าเป็นอันดับแรก เพราะว่า สิ่งที่เราทำไปแล้วนั้น เป็นของประทานจากพระเจ้า และเมื่อเป็นของประทานจากพระเจ้า และทุกอย่างมาจากพระเจ้านั้น เราไม่มีสิทธิ์ที่จะไป เรียกร้อง หรือว่า อ้างบุญคุณ เพราะว่าแต่ละอย่างนั้นมาจากพระองค์ พระเยซูเจ้าไม่ทรงต้องการจะบอกว่านี่เราจะต้องคอยมีความสำนึกถ่อมตัวในเรื่องนี้ แต่ทรงต้องการให้เราเผชิญหน้ากับความจริง ทุกอย่างที่เป็นชีวิตของเรา ทุกอย่างที่เป็นผลงานของเรา ทุกอย่างที่เป็นผลมาจากการดำเนินชีวิตของเรานั้น มาจาก การที่พระเจ้าทรงรักเรา และประทานชีวิตให้แก่เรา และเมื่อเรามีชีวิตแล้ว เราสามารถทำได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำได้ จึงมีที่มาที่ไป นั่นก็คือ มาจากการที่พระเจ้าทรงรักเรา ทรงมอบชีวิตให้แก่เรา ให้ความสามารถแก่เรา เพื่อเราจะได้สามารถทำได้ทุกอย่าง สิ่งที่เราทำได้ในแต่ละวัน แต่ละค่ำเวลาที่เรานอนจะไปนอนนั้น ก็คือการขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ช่วยให้เราสามารถทำได้สำเร็จตลอดวัน